เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารทันเหตุการณ์ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ขอบคุณครับ ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง โดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ใกล้กับเกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วย อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องสถานีข่าวชาวบ้าน จะนำข้อมูลข่าวสาร และประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการ มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ